เย็นวันที่เจ็ด โทษฮะวันที่เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ดินติดกับศูนย์ยางนาเผา สั่งข้าว ทำให้ไฟลุกน่ากลัวมากนะฮะทำให้ อาจจะกระทบกระเทือน ต่อไม้ยางนา แต่เดี๋ยวก็ดูกันต่อไปนะครับเราบอกเขาแล้วเขาก็บอกว่าพยายามให้ลมไปทางทิศเขาบอกว่าลมทิศไปทางทิศตะวันตก ก็จะไม่เข้าต้นไม้แต่ก็ลมฮะก็ลมทำให้ ใบอาจจะ ไหม้ในแถบไฟ แล้วก็จะหล่นในสองสัปดาห์ เป็นที่น่า ที่น่า เสียใจเพราะว่าคุยกันบ่อย ให้ความรู้ ทางเสียงตามสาย ทางหอกระจายข่าว เวลาคนข้างนามา ก็ให้ความรู้ ฟังไม่ฟังก็ต้องฟังเพราะหันลำโพงไปทางเขา แต่ก็ ก็แก้ไขยาก ทัศนคติเดิมก็คือว่าทำง่ายเข้าไว้จัดการเข้าไว้จัดการง่ายเข้าไว้ อ่า โอ้เห็นไหมฮะยาวเลยนะครับยาวเลย น่าตกใจนะครับ